ประโยชน์ที่สำคัญของการตั้งค่าผู้รับเงินก็คือ เพื่ออำนวยความสะดวกรวดเร็วในการทำรายการต่างๆ โดยคุณสามารถตั้งค่าผู้รับเงิน เพื่อลดขั้นตอนในการกรอกข้อมูลของคู่ค้า หรือผู้รับโอนสำหรับการทำรายการในอนาคตได้ครับ เพียงแค่เลือกเมนูทำรายการ จากนั้นเลือกตั้งค่าผู้รับเงิน แล้วเข้าสู่ขั้นตอนที่ 1 นั่นคือการใส่ข้อมูลผู้รับเงินให้ครบ ดังนี้ครับกำหนดรหัสผู้รับเงิน ชื่อผู้รับเงิน ภาษาไทย ชื่อผู้รับเงิน ภาษาอังกฤษ กรณีต้องการโอนเงิน บาทเน็ต เลขประจำตัวผู้เสียภาษี และที่อยู่ของผู้รับเงินครับ ขั้นตอนที่ 2 ใส่ข้อมูลบัญชีของผู้รับเงิน ดังนี้ครับ เลือกธนาคารปลายทางของผู้รับเงิน สาขา กรณีที่โอนต่างธนาคารจะต้องเลือกสาขาเอง แต่หากบัญชีปลายทางเป็นธนาคารกสิกรไทย ระบบจะแสดงสาขาให้อัตโนมัติครับ เลขที่บัญชี ใส่เฉพาะตัวเลขครับ ขั้นตอนที่ 3 ใส่ข้อมูลสำหรับการแจ้งเตือน เพื่อรับผลการทำรายการ ดังนี้ครับ อีเมล address ของผู้รับเงิน หมายเลขโทรสาร ใส่เฉพาะตัวเลข หมายเลขโทรศัพท์มือถือ ใส่เฉพาะตัวเลข และเพื่อจบการทำรายการ คลิกบันทึกและจบการทำรายการครับ จากนั้นระบบจะให้ยืนยันการทำรายการ ให้คุณคลิกใช่ครับ ระบบจะแสดงผลส่งเรียบร้อยแล้ว สถานะของรายการจะแสดงว่า สร้าง ทั้งนี้การตั้งค่าผู้รับเงินทุกครั้ง จะต้องแจ้งให้ผู้อนุมัติทำการอนุมัติการตั้งค่าผู้รับเงิน ผ่านหน้าเว็บไซต์ โดยไม่ต้องใช้เครื่องโทเค็นในการอนุมัติตั้งค่าผู้รับเงิน เพื่อจบขั้นตอนอย่างสมบูรณ์ครับ เพื่อความมั่นใจไปอีกขั้น คุณสามารถตรวจสอบผลการอนุมัติได้จากเมนูสรุปรายการ แล้วเลือกไปที่สรุปตั้งค่าผู้รับเงิน และคุณยังสามารถตรวจสอบผล โดยการค้นหาจากรหัสผู้รับเงิน ชื่อผู้รับเงิน เลขที่บัญชี หากผลแสดงสถานะว่า เปิดการใช้งาน แปลว่า ได้รับการอนุมัติการตั้งค่าผู้รับเงินเรียบร้อยแล้วครับ เพียงเท่านี้คุณก็สามารถตั้งค่าผู้รับเงินได้ด้วยตัวคุณเอง ผ่านบริการ K Cash Connect Plus ได้อย่างสะดวกสบายครับ